ตอนสมัย AlphaGo เนี่ย
ครับ
รุ่นแรกเนี่ยคือเขาใช้วิธีให้ AlphaGo เนี่ยไปแข่งกับ แชมป์รุ่นต่ำๆก่อน
เออ
เก็บประสบการณ์มาจากมือต่ำๆชนะมาเรื่อยๆเขาถึงกล้าท้าแข่ง
เออเออเออ
มือหนึ่งแต่มันมีช็อตหนึ่งเจ้า AlphaGo เนี่ยมันบอกจะลงตรงนี้
อืม
คนก็ลงไปตรงนี้ทุกคนแบบ ทุกคนหยุดหายใจแล้วก็บอกว่าพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว
เออ
มา AlphaGo พลาดแล้วครับ
อ๋อ
อ
เซียนบอก AlphaGo พลาดืแล้วครับ
ม
เออ
เซียนบอก หมากนี้ ตายแน่
อืม
เออๆ
พลาดแต่สุดท้ายอ่ะ
เออ
ชนะเซียนเข้าใจว่านี่เป็นหมากที่ผิดเนี่ยแต่สุดท้ายหมากนั้นน่ะ
อ๋อ
เป็นหมากที่สำคัญมากในตอนปิดเกม
อืม อืม
พอมันวิ่งไปจนปิดเกมเนี่ยไอ้หมากที่ลงไว้เนี่ยเป็นหมากที่เซียนทั้งโลกบอกว่าไม่น่าลง
อืม ใช่ไง
โอ้โหอืม
มันแปลว่า AlphaGo เนี่ยได้สร้าง move ที่ไม่เคยมีอยู่ในจักรวาลนี้มาก่อนแล้วคนนั้นสุดท้ายก็เสีย self ไปเลยนะ คุณลีอ่ะสุดท้ายเขาเลิกไปเลย
แต่ตอนนี้เขามาเป็นโค้ชให้
มาเป็นโค้ช สร้างรุ่นใหม่
สร้างแบบ
อ๋อ
ในออฟฟิศของ Google DeepMind ก็จะเห็นแบบเซียนโกะเดินอยู่ด้วยในนั้น
เออเออ
เนาะ
เสร็จแล้วอีกไม่นานนะครับ
ครับ
ไม่ถึงปีมั้ง ก็มีคนสร้างอัลกอริทึมใหม่
อืม
ชื่อ Alpha Zero
เฮ้ย
ซึ่ง Alpha Zero เนี่ยใช้วิธีคิดที่ต่างจาก AlphaGo แบบ completely ก็คือว่าแทนที่จะไปเรียนรู้จากหมากเดินของมนุษยชาติ
เออ
ให้มันเล่นกันเอง
อุ๊ย
โดยที่ไม่ต้องมีความรู้
โอ้
อืม
มันเอามาเล่นกันเองมาเล่นกันเล่นกันเล่นกันเอง
โห คือเหมือนกับว่ามันสามารถเล่นแพ้ชนะรู้ผลเนี่ยใน1 ชั่วโมงมันอาจจะเล่นไปแล้วแบบล้านเกมอย่างเงี้ย
ใช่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 เป็น
ใช่ครับใช่
เร็วเร็วแบบนั้นแหละใช่ครับ
เออซึ่งถ้าเกิดเป็นคนเราได้เล่นสักล้านเกมเราก็อาจจะเก่งเท่ามันก็ได้นะแต่เราอาจจะต้องใช้เวลาเยอะกว่านั้นมากอย่างเงี้ย
อืม
ใช้เวลาเนิ่นนานมากเนอะ
เงี้ย
Alpha Zero สู้กับ AlphaGo 100-0
โอ้บอย
ไอ้นี่ Alpha Zero มาจากแบบ
เริ่มจากศูนย์เลย
อืม
ไม่มีอะไรเลยครับคือพอมาเรียนรู้สิ่งนี้ไปได้โดยที่ไม่ได้ถูกยึดติดกับองค์ความรู้อะมันก็เลยไปสู่สิ่งใหม่ได้
อ๋อ หา solution ได้ innovative กว่าไร้กรอบจำกัด
ใช่ใช่
เออ intelligence แบบที่มันทำอย่างหนึ่งแล้วเอาไปประยุกต์ทำอย่างอื่นได้ด้วย
มันเริ่มมีความ
ไม่จำเป็นต้องแคบอย่างเดียวว่าเล่นโกะก็คือเล่นโกะเท่านั้นอะไรอย่างงี้นะ
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเอาแอปพลิเคชันพวกนี้ไปทำในเคมีเหมือนกัน
แก้ปัญหาวิทยาศาสตร์ละคราวนี้
เช่นแก้ปัญหาวิทยาศาสตร์ได้เหมือนกัน เช่นแบบว่า
เออ
เจ้าโปรตีน2ตัวเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันยังไงเนาะ
สุดท้ายเขาเป็น super learner นั่นเองถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ต้องไม่ติดกรอบอะไรคือแค่เป็นคนแก้ปัญหาหรือไปสู่เส้นชัยได้แบบเก่ง
ให้อัลฟาโกะมาแข่งกับหมอกิ๊กนี่ให้มันต่อให้อะแบบ
ผมจะดึงปลั๊กมัน
เอา